อันนี้ครับ ตอนนี้ทำน้ำยานะครับทำน้ำยาไล่แมลงศัตรูพืชเพลี้ยนี่ครับเคล็ดลับของเรานะครับ ช็อคขีดมดนะครับ ผมผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับ อะไรอีกฮะ
แม่
ลืมตลอด
น้ำส้ม
เออน้ำส้มสายชูนี่ลืมตลอด
แม่ถุงมือใส่นั้นแม่เอามาจากไหน
นี่ครับ เอามาดูหน่อยช็อคเอามาดูหน่อยครับ นี่ครับช็อคขีดมดนี่นะครับเพื่อนๆโอ้การันตีได้ครับตุยเย่นะครับ เพลี้ยตุยเย่เลย มดเตียงหนีนะครับเพลี้ยตาย ตุยเย่เลย
แล้วช็อคเอามาใส่ทำไมล่ะ
ใส่นี่ อันนี้เราจะเอาไปไล่อีกต้นถั่วฝักยาวอีกต้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไล่เพลี้ยนะครับโอเคครับ
แล้วไหนอะช็อคที่บอก
นี่ไงนี่ไงช็อคขีดมดนี่
แล้วเอาใส่ยัง
ใส่แล้วอันนี้ก็กองใส่ทำไมไม่เอากลวยนั้นมาเลยลูกฝานั่นนะที่พ่อทำให้นะก็ไปให้อาหารปลากันต่อเลยนะครับผมอาหารปลาผมสั่งมาเม็ดกลางนะครับ เราเอาไปแล้วเราก็ปิดฝาไว้นี่ครับ ป้องกันมดมากินนะครับ เอานี่ช็อคขีดมดเนี่ยใส่ไว้นี่หนีหมดนะครับ ตุยเย่หมดเลยไปครับ แล้วก็ไปประดิษฐ์น้ำยาฆ่ามดต่อทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนู่นแหละครับคุณอ้อกำลังจะไปพ่นนะครับถั่วฝักยาว ที่เรายังไม่พ่นมันก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต้นที่เรามาพ่นวันนี้นะครับ ช่วงนี้เราต้องพ่นบ่อยเพราะว่าน้ำมันสะล้างครับสะล้าง ลงไปมันก็จะเจือจางเลย นี่ดูเพลี้ยเยอะเลยหนีครับ ขนาดมดยังหนีครับผมนี่มดยังกระเจิงเลยครับเออเราควบคุมน้ำได้แล้วเนาะแปลงนี้ก็ลดลงเยอะน้ำจนจะไม่ไหลแล้วมั้งนี่ครับโอ้ดูครับ แล้วมันจะได้กินถั่วแล้วครับอย่างนี้มันต้องจัดการด้วยน้ำยาสูตรใหม่ของเรานะครับ น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานแล้วก็สูตรเด็ดก็คือช็อคขีดมด ผสมลงไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลงานนะครับ วันเดียวเรียบร้อยไหมวันเดียวข้าวก่อนวันวันหนึ่งเนาะ
น่าจะอันนั้น
ตุเย่เลยครับ
ฝนมันไม่ตกมันจะ
ฝนมันตกมันเจือจางเร็วมันไม่สารมันเจือจางเร็วแต่ถ้าฝนไม่ตกไม่ได้การ ให้ขึ้นค้างมันก็ไม่ค่อยขึ้นค้างนะเพราะมันเป็นถั่วพุ่ม แหมนี่ยางนาของผม เอาละเพียงเข่าแล้วครับเพียงต้นเข่าแล้ว โตกี่ต้นฮะได้สองต้นยางนา น้อยนาเท่านั้น จะได้ต่ำหรือไม่ถั่วฝักยาวนะครับ ของเราสูตร ไม่เน้นสารเคมีมากนะครับ เอานิดหน่อยจากช็อกกินมดนี่แหละ ไม่รุนแรง หมดไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ ขึ้นมาใหม่
มันต้นนี้มันยังไม่มา
โอ้เรายังไม่ได้พ่นบ่
ใช่มันเพิ่งจะมา สงสัยมันมาจากต้นนู้น
กิ่งนี้พ่นหรือยังข้างบน นี่นะ ดูครับโอ้หนาตึ๊บเลย ไม่รู้มาจากไหนครับแมลงศัตรูพืช เนี่ยมันแห้งลงไปแล้วก็เอาหินทับได้เลย ขอบบ่อแล้ว แสดงว่าถั่วที่เขาปลูกขายในตลาดเนี่ยเขาฉีดยามากเลยเนาะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่เนาะ ใบหงิกใบงอหมดแล้ว ดู งั้นเราก็ พยายามหลีกเลี่ยงการทานถั่วเนาะ ถ้ามันไม่แรงพอเราก็เอา อันนั้นช็อกฝนใส่อีกนั่น เพิ่มปริมาณความเข้มขึ้นไปหน่อย มันไม่เป็นอันตรายมากหรอกเพราะว่าเขายังให้คนจับได้ แสดงว่ามันไม่ได้แรง ต้นพยุงอยู่แล้วโตแล้วชอบมากเลย
บ้าง
เป็นลมแล้วโอ้โหนี่ดูมือครับ โอ้โหดูดิ หลุดออกทางนู้น อ่ะ ครับ แน่นอนเลยมัน นี่ต่ำๆนี่ นี่มาดูต้นที่เรา เดี๋ยวพ่นเสร็จเราจะมาดูต้นที่ผมพ่นนะครับคราวก่อน ดูครับดูมดหนีครับ ได้กลิ่นก็หนีแล้วมดแตกเลยครับ
ตรงโคนมัน มีแต่มด
เอามันแก้วมาปลูกคงดีเนาะ
ไม่ขึ้นปลูกแล้ว
ไม่ขึ้นหรอกตอนนั้นมันยังแล้งไง ตอนนี้มันฝนตก
นี่ยังไม่ขึ้นเลย
พ่นแล้ว มันเกิดมาจากเม็ดตัวอะไรวะแม่มันวะ แม่พันธุ์มันตัวเพี้ยน
ต้องเททั้งขวดแล้วเหรอ
ไม่ต้องไปเทมันแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องเท
นี่เต็มพื้นเลย รังมดทั้งนั้นเลยเหรอ
เทตรงนั้นมันก็ไปอีกตรงอื่น โอ้หนีกระเจิดกระเจิงเลยครับหมด เดี๋ยวพามาดูนะครับ ต้นที่เราพ่นไปแล้วนะครับวันก่อน นะครับคุณอ้อมาดูนะครับพามาดูนะครับ นี่ครับ
นี่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับนี่เพื่อนๆนี่ต้นใกล้ๆกันนะครับนี่ เห็นไหมยอดก็ไม่มีมีมดไต่อยู่ตัวสอง ครับดูรถด้วยลูก นี่ครับจากที่ดำดำเลยไม่มีละ นี่ดูลำต้นครับ ไม่มีแล้วได้ผลนะครับได้ผล นี่ก็พ่นไป ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ต้นนี้เมื่อก่อนนี่ดำเลยตรงนี้ นะครับหมดแล้วครับ ไม่มีแล้วยอดก็แตกออกมา
เพิ่มดูรถนะลูก
ได้ผลได้ผล แต่ถั่วเรามันยังไม่เป็น ลูกเป็นฝัก แต่เทียบกับฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง จะเป็นยังไง ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ปอดปอดปอด มีก็เล็กน้อยนะครับขนมันสะล้างบ่อย เดี๋ยวไปผสมมาพ่นใหม่เพิ่มมาอีก แต่ดูแล้วได้ผลดี คักขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาต่อนะครับผม กราบขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สูตรกำจัดเพลี้ยกำจัดมดนะครับ สูตรเด็ดของเรานะครับ ใช้ 3 อย่างนะครับ น้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานแล้วก็ช็อคขีดมดนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม